มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปิ่นเก็จมณีเปิดใจครั้งแรก หลังมีข่าวหย่ากับเจเจตรินดังกระหึ่ม หลังตกเป็นประเด็นร้อน ถูกจับตาความสัมพันธ์ระหว่างเจเจตรินและก็ปิ่นเก็จมณีว่าตกลง เลิกลาหย่าร้างกันตามที่ข่าวลือจริงหรือไม่ ล่าสุดนะคะแม่ปิ่นออกมาเปิดใจครั้งแรก ขอไม่พูดถึงเรื่องราวต่างๆ เพราะว่าเป็นเรื่องที่อ่อนไหวเซนซิทีฟ ย้ำชัดเน้นที่ลูก แค่ความรู้สึกของลูกที่สุดค่ะ การกลับมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองตอนนี้ก็แข็งแรงดีมากมีความสุข รู้สึกว่าได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เคยได้ทำ มีคนคอยให้กำลังใจ ก็ต้องฝากขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีมาให้ เพราะมันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ ถามว่าเคว้งไหม ลูก3คนอยู่ด้วยกันมา 20 ปี แล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันก็ไม่นะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าไม่อยากจะพูดดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ปิ่นแล้วก็ลูกมีความสุขมาก ในส่วนของเจเขาก็มีความสุข เพราะฉะนั้นเราก็เป็นเพื่อนกัน เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีต่อกัน ช่วยกันเลี้ยงลูก ชีวิตตอนนี้มีความสุขมากค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพที่ดูผอมลง ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เวลาเครียดอาจจะมีนอนไม่พอ ทานไม่พอ ทานไม่ลงนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังบิวให้กลับมา แล้วก็โฟกัสตอนนี้ดูแลลูกๆ ลูกสำคัญที่สุดค่ะ เจ้าสมุทรก็กำลังจะกลับไทยแล้ว ตอนนี้ทุกคนมีงานไปต่างประเทศก็สนับสนุนกันค่ะ มีข่าวว่าเราเองลาเมืองไทยไปอยู่อังกฤษถาวรไม่จริงนะคะ แค่แวะไปถ่ายรูปกับเจ้าสมุทรวันที่เขาเรียนจบ จากนี้ก็คงจะไปไปกลับๆเรื่องความรักของลูกแม่ไม่เคยห่วงเลยค่ะ ลูกรักแล้วก็มีความสุขกับใครแม่ก็รักด้วยค่ะ ปิ่นเก็จมณีเปิดใจครั้งแรกหลังข่าวหย่ากับเจเจตริน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ